สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการคุยโลกวันนี้กับผมเจมส์และคุณ
มีน่าค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดในตะวันออกกลาง กับเหตุการณ์ร้อนแรงระหว่างอิสราเอลและฮามาสที่กลับมาระอุอีกครั้ง ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้
เริ่มต้นกันที่วันที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมา ฮามาสได้เปิดฉากโจมตีอย่างรุนแรงในเขตคันยูนิส ทางตอนใต้ของฉนวนกาซา โดยเป้าหมายคือรถหุ้มเกราะของกองทัพอิสราเอล การโจมตีครั้งนี้ใช้ระเบิดพลังสูงทำให้รถหุ้มเกราะได้รับความเสียหายอย่างหนัก และทหารอิสราเอลเสียชีวิตถึง 7 นาย นับเป็นการสูญเสียที่รุนแรงที่สุดของอิสราเอลในรอบหลายเดือน
โฆษกของฮามาสออกแถลงการณ์ภายหลังว่า เป็นปฏิบัติการตอบโต้เชิงยุทธศาสตร์ต่อการปฏิบัติการทางการทหารของอิสราเอลในกาซาที่มีมาต่อเนื่องหลายสัปดาห์ และถือว่าเป็นคำเตือนถึงเทลอาวีฟ
ขณะที่อิสราเอลเองก็ไม่อยู่เฉยครับ มีการส่งกำลังทหารและอากาศยานเข้าตอบโต้ทันที พร้อมทั้งเปิดเผยว่ากำลังประเมินความปลอดภัยของยุทธวิธีการรบในพื้นที่เขตเมือง ซึ่งมีประชาชนแออัดจำนวนมาก
และล่าสุดเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน ก็เกิดเหตุเศร้าอีกครั้งเมื่อซาเจน ยิสราเอล นาธาน โรเซนเฟลด์ ทหารหนุ่มวัย 20 ปีจากกองพันวิศวกรรมรบของอิสราเอล เสียชีวิตจากเหตุระเบิดซุ่มโจมตีในพื้นที่ตอนเหนือของกาซา
เหตุการณ์เหล่านี้แสดงให้เห็นว่าแม้จะมีความพยายามเจรจาสงบศึกจากกลุ่มประเทศกลางๆอย่างอียิปต์และกาตาร์แต่ในภาคสนามความตึงเครียดยังคงอยู่ในระดับสูง และไม่มีทีท่าว่าความขัดแย้งจะยุติลงในเร็ววัน
นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ากองกำลังฮามาสได้เริ่มกลับมาใช้อุโมงค์ลับใต้ดินอีกครั้ง ซึ่งสร้างความลำบากให้กองทัพอิสราเอลในการปฏิบัติการภาคพื้นดิน เนื่องจากพื้นที่มีความซับซ้อนและเสี่ยงต่อกับดักระเบิด
ในเชิงยุทธศาสตร์ นี่ถือว่าเป็นบททดสอบสำคัญของทั้งสองฝ่าย ฮามาสพยายามรักษาศักยภาพการโจมตีในระดับสูง ขณะที่อิสราเอลเองก็ต้องจัดสมดุลระหว่างการตอบโต้กับความเสี่ยงด้านมนุษยธรรมในกาซา
ทั้งหมดนี้เราจะยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และนำมาอัปเดตให้คุณฟังในคุยโลกวันนี้เช่นเคย
หากคุณคิดว่าข่าวนี้สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ